การล็อกอินพอร์ต Pacific Broker ผ่านแอปพลิเคชัน XOH Trader ให้ทำการล็อกอินเว็บไซต์ Pacific Broker และเข้าหัวข้อ Trading Account เลือกพอร์ตที่ต้องการล็อกอิน โดยการนำเลขพอร์ตที่อยู่ข้างหลังคำว่า เอ็ม ที โฟร์ และกดที่ปุ่ม Request สัญลักษณ์ลูกกุญแจ เพื่อดูรหัสผ่าน Trader Password เป็นรหัสแถวบนนะครับ จากนั้นนำเลขพอร์ตและรหัสผ่านที่ได้ไปล็อกอินในแอปพลิเคชัน XOH Trader ครับ คุณลูกค้าสามารถนำเลขพอร์ตและรหัสผ่านไปล็อกอินบนแพลตฟอร์มอื่นได้ เช่น คอมพิวเตอร์ พี ซี MacBook และสามารถเทรดบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ครับ